วันนี้ทีมอยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปหนึ่งที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือแอปกู้ยืมเงินคนพิการหรือ DepFund ค่ะ เป็นแอปสำหรับบริหารจัดการเงินกู้คนพิการได้ง่ายๆ สามารถเข้าใช้งานผ่าน Digital ID ปลอดภัยหายห่วง ในแอปก็มีทั้งบริการยื่นคำร้อง ขอกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพ สามารถตรวจสอบผลการอนุมัติเงินกู้ ตรวจสอบยอดคงเหลือและประวัติการชำระเงินได้ด้วย และที่สำคัญสามารถชำระเงินกู้ผ่าน QR Code ได้ด้วย สะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่ต้องการจะกู้ และที่มีสัญญากู้ยืมเงินอยู่แล้วแอป DepFund นี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store และ Play Store โดยพิมพ์ค้นหาว่า DEPFUND หรือกู้ยืมเงินคนพิการ หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ